ก็อยู่แท่นนั้นก็ได้ วงกลมข้างบนสุด
โอ้ยอีหอยมันมา
อือฮึ
มาสองทาง
อือหือ
เอา
เจนเจ็บอยู่นะมันเจ็บอยู่
ไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกไม่ต้องมาไม่ต้องมา มันยิงไงละ มีคืนชีพอยู่
โอ้ยโอ้ยมีคนยิง มาหลังต้นไม้
โอเค
ไปได้ ปล่อยที่ลงไปเลย ต้นไม้ก่อน อ๋ออ๋อ ใกล้ตัวนะ
โอเคหาย
อยู่บน อยู่ตรง W ที่อยู่บนเนิน
โอเค
เดี๋ยวว่าแฟนเป็นหมา ไอ้ไอ้กาแฟนะ มันมาได้เลย เอ็กซ์ มีระเบิดคนเดียว โยนมาที่
ตายตายอยู่ข้างบ้านเข้าบ้านละ
อยากไปบ้าน บ้านหลังไหนไม่รู้
บอกฟ้าน่ะ
โอ้โหโอ้โห
อยู่ข้างบ้าน นี่มันก็ออกจากบ้านมาแล้ววะ โอ้ย
ค่ะ มองไม่เห็น
อยู่หลังต้นไม้
Marked a location.
เดิน
โอ้โหเหี้ยยิงน็อกเลย
โอเคมันจะมาถึง
สวย เหลือตัวเดียว
ปาระเบิดมา คุณไม่มีเอดี
ไม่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 
อยู่ข้างนอก
เล่นก่อนเลย ไปอยู่ข้างหน้าแล้วแหละตรงเอสแหละ อยู่ฝั่งเนี้ย
Marked a location.
ที่ไอ้มาร์กเลยหลังต้นไม้ หลังต้นไม้ไอ้มาร์ก
ที่อยู่ข้างหน้า
ไอ้อยู่หลังหิน ไม่น่าทันแล้วล่ะ เมื่อกี้มันอยู่หลังต้นไม้ มันจะวิ่งเข้าวงมาอีกแล้วล่ะ นี่ไงหลังหิน
ไปกำบังให้มัน เลือดจะปิ่ม
สวย อืม
We are number one.
เป็นแบบลุกบ้าง ทำไมก็ได้กันดี